สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่
Action
Vegan Cuisine Thailand กับ chefpae
และปูจากฟินวิแพลงค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ 19 ของ Vegan Cooking Challenge แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มจับประเทศกันเลย
ไปจับสามอันเลยแล้วจับแล้วว่าให้ปู
อันอันไหนคือประเทศเหรออันนี้
อันนี้อ่าฮะ
ไปประเทศเกาหลี
ไปประเทศที่ลงท้ายด้วยอาอา
มีด้วยเหรอ
อือหือสระอาไงสระอาตัวสุดท้ายไม่ต้องถูหลายทีตั้งนานแล้ว
ไม่รู้มันมีอะไรอัน
ประเทศที่ลงท้ายด้วยอาอา
China
อ่าฮะอ่าอยากได้โปรตีนเกษตรอะไร
เทมเป้
ไม่ใช่ อยากได้เทมเป้มาหลายวันแล้วนะเนี่ย
ก็มันไม่ออกอะ
อ่าโอเค เดี๋ยวเทมเป้ได้ออกแน่ วันนี้นะ
โทฟูโปรตีนเกษตรโปรตีนเกษตร
โปรตีนเกษตรใช่
วันนี้นะคะก็คือประเทศที่จับได้ก็เป็นประเทศจีนนะคะ เราก็ไปกับโปรตีนเกษตรแล้วก็ cauliflower เป็นผัก
ไปดูกันค่ะ
เริ่มจากการเตรียมผักที่จะเป็นไส้เกี๊ยวกันก่อน หั่นแครอทเป็นเต่าเล็ก สไลด์ผักกะหล่ำเป็นเส้นบางๆ จากนั้นหั่นเห็ดหอมเป็นลูกเต๋า เด็ดดอกกะหล่ำออกจากก้าน จากนั้นใช้มีดสับให้มีขนาดค่อนข้างเล็กคล้ายกับการทำ cauliflower rice นำโปรตีนเกษตรที่แช่น้ำแล้วมาบีบน้ำออกให้หมาด จากนั้นฉีกเป็นเส้นเล็กๆ และสับหยาบๆค่ะ เราจะมาเริ่มผัดตัวไส้เกี๊ยว โดยเริ่มจากการใส่น้ำมัน ตามด้วยการผัดขิงและกระเทียมจนสุกหอม จากนั้นใส่เห็ดหอมลงไป ตามด้วยโปรตีนเกษตร ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อย เพื่อให้โปรตีนเกษตรได้รสชาติและขึ้นสีสวยค่ะ จากนั้นใส่ดอกกะหล่ำสับ แครอทและกะหล่ำปีลงไป ผัดจนผักสุกแต่ไม่เละ จากนั้นปรุงรสด้วยพริกไทยดำ ซีอิ๊วขาว และน้ำตาลมะพร้าว ผัดให้ seasoning เข้ากับตัวผักดี จากนั้นพักให้หายร้อน แล้วเราจะนำไส้ไปห่อเกี๊ยวกันค่ะ เริ่มจากการตักไส้มาใส่ตรงกลางแผ่นแป้ง ทาน้ำรอบๆแผ่นแป้ง ซึ่งจะช่วยให้เขาติดกันดี จากนั้นปิดเข้ามาเป็นสามเหลี่ยม แล้วจับปลายทั้งสองด้านมาชนกัน จากนั้นเอาน้ำแตะเพื่อให้ผสาน ทำตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นเตรียมจานรองสำหรับนึ่ง ทาน้ำมันงาลงไปเล็กน้อย แล้ววางเกี๊ยวลงไป นึ่งสักประมาณ 8 นาที หรือจนกว่าเขาจะสุก ก่อนเสิร์ฟตกแต่งด้วยต้นหอมสไลด์ ราดซอส dumpling รอบๆ และเหยาะน้ำมันงาเล็กน้อยด้านบนค่ะ
และเมนูที่ 19 วันนี
วัน้นี้คือเกี๊ยวผัก
และนี่คือเมนู
เกี๊ยวผักสารพัดนึก
และนี่คือเมนู
เกี๊ยวกะหล่ำค่ะ
เกี๊ยวกะหล่ำยังไงก็ขำอยู่ดี
มันไม่มีชื่อดีกว่านี้คือโอเคมันคือเกี๊ยวแหละเนาะเกี๊ยวก็คือการห่อแป้ง
อืม
อย่างหนึ่งนะแป้งนี่ก็เป็นแป้งแบบอย่างง่ายเนาะก็คือจริงๆ combination ของแป้งก็คือแค่แป้งแล้วก็น้ำแค่นี้เองค่ะ โจทย์ก็มีโปรตีนเกษตรกับกะหล่ำนะก็อยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วก็มี flavor ของการผัดทั่วไปก็อย่างใช้เห็ดใช้ตัวขิงนะแล้วก็แครอทนะต้องชิมแล้วอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม
อืม หอมมาก
น้ำจิ้มที่เป้ทำอย่างง่ายนะก็จะผสมจาก Worcestershire sauce
บ้านปูเรียกฮูเซอร์ซอสปูก็ไม่รู้เหมือนกัน
Worcester sauce
เรียกยากมากเลยซอสเนี้ยคือทุกคนไปหาเรียกเอาเองนะเราสองคน
Worcester
<laughs> ยอมให้ซอสนี้จริงๆอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือ
ใช่ แล้วก็มี soy sauce แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยนะคะ
อ่ะโอเคอ่ะเรามาชิมกันเลย
มาชิม
ติ้ง
อือหือ
อืม
การที่เรา steam แบบนี้อ่ะ เหมือนแป้งมันเหนียวเนาะ
อืม
แต่ว่าดีปะลืมว่ามัน chewy ดีอะ
อืม แผ่นแป้งนี่เซอร์ไพรส์มากเลย อืม
ไม่รอแป้งนี้ไปต้มมันมันนิ่มไปเลยมันแบบเกี๊ยวน้ำอันนี้ไม่ว่าดีกว่า
หรอ
อืม
อร่อยนะ
อืมแล้วโดนพริกข้างบนนะพริกเผา
อืม อร่อย
ไม่จิ้มหรอ
อืม อืม
ได้
เหมือนมีอะไรเคี้ยวๆอ่ะ
อืม
ดีมากเลย เกี๊ยวแบบ texture แบบเซอร์ไพรส์นะ
งั้นอันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะทุกคนก็ทำได้นี่ถ้าชวนเด็กๆทำนะก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักนะก็เอามาห่อนู่นห่อนี่นะคะเลือกไส้ที่เราชอบได้เลยใส่ผักตามที่เราปรารถนา
ผมว่าเด็กๆ น่าจะชอบนะเมนูเกี๊ยวๆนี้แล้วมันก็กินง่ายด้วยเนาะ
อืม ใช่ครับ
อืมใส่เส้นใส่อะไรไปหน่อยนี่ถ้าเอามาผสมกับเมนูที่เป็นเมนูเฝออะ
อ๋อ
อร่อยเลยเนาะเอามาเกี๊ยวมาวางบนเฝออืมอืมดี
ใช่ good combination
จริงๆก็มันเหมือนเวลาที่เราคิดถึงอาหารอะไรที่เราชอบกินอ่ะ เราก็เอาอาหารอันนั้นนั่นแหละมา adapt ใส่ผักใส่อะไรที่เราชอบ
อืม
ก็จะเป็นชาติไหนเราก็กินได้ทั้งนั้นอะ
ชาติหน้าได้ไหม
ได้ชาตินี้ก็ได้ <laughs> กินชาตินี้สวยชาตินี้กินชาติหน้าก็ไม่ว่ากัน
อืม
<laughs> อร่อยมากนะสำหรับเมนูนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะอืมทำไว้ให้ทำให้เด็กๆกินง่ายๆเดี๋ยวเผื่อพาหลานมาไว้ทำให้หลานกิน
อืม
แล้วมารอดูกันว่าเมนูพรุ่งนี้จะเป็นอะไร
อืม บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ